เซิร์ฟผมก็เพิ่งอัปเดตไปนะครับ เมื่อวานวันพฤหัสนะ มันอัพตะขาบมานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนมาตีตะขาบกันเว้ย ไม่ใช่ตะขาบนั้น ตะขาบนี้ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่ได้มาตีตะขาบนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงกันนะครับนะ กดเข้าไปเลย อย่างแรกครับ เราต้องมาหาจุดอ่อนของตะขาบก่อน หาจุดอ่อนได้3ครั้งนะครับ เราจะสุ่มได้ buff เว้ย อ้าว ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ ไม่เป็นไรเหลืออีก2ครั้ง ได้มาแล้ว 20% น่าจะพลังโจมตีป่ะ ไม่พลังโจมตีพลังป้องกันนะครับวันนี้ อ๋อ ได้มา 40% นะครับ เราก็ได้มาแล้ว 40% อาจจะไม่ใช่ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะ อาจจะเป็นการเพิ่มแต้มนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลหรืออะไรที่หลัง ตรงนี้เราจะต้องไปตีตะขาบก่อนครับ เพราะทุกคนกำลังลุม อันนี้ตะขาบอาวุโสนะ คือมันมีวันจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมครับ วันจันทร์จะเป็นตะขาบลูกน้อง วันพุธจะเป็นตะขาบรุ่นพี่ แล้วก็วันศุกร์จะเป็นตะขาบอาวุโส วันนี้ก็คือเขาอัพวันพฤหัสไง แล้ววันศุกร์พอดี ก็เลยเป็นตะขาบอาวุโสพอดีนะ นี่ก็ของรางวัลครับ ทำ damage ได้ก็จะมีกล่อง S กล่อง A กล่อง B กล่อง C นะครับนะ ผมน่าจะอยู่ C แหละ <laughs> น่าจะไม่ได้ไกลกว่านั้นหรอกนะ ผม เป็นผู้ละอ่อนนะครับ ผู้น้อย โอเค เดี๋ยวผมจัดทีมก่อน คือมันตีได้เหมือนผมเคยดูเซิร์ฟนอกเว้ย เซิร์ฟนอกอะไรวะ เราก็เล่นเซิร์ฟนอก เหมือนผมเคยดูเซิร์ฟจีนช่องอื่นอ่ะ เขาจะตีได้3รอบเว้ย เพราะงั้นผมจะต้องจัดตัวดีๆนะ แล้วก็ต้องเอา Beast King ไป อะ โอ้โห มันมีเวลาจัดตัว โคตรน่ากลัว <laughs> อ๋อ อันนี้อาจจะเป็น buff ที่เราได้นะครับนะ น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปลุกระดม 40 ตลอด ไม่เป็นไรครับ เราสู้สุดใจครับ ได้เท่าไหนเท่านั้นนะ เพราะว่าตะขาบอาวุโสมันโหดสุด เดี๋ยวถ้า ตะขาบรุ่นน้องกับตะขาบรุ่นพี่มา ผมจะตีโชว์อีกที อันนั้นอาจจะตีได้นานกว่า ตะขาบอาวุโสผมน่าจะตายแหละ น่าจะสู้ไม่ไหวนะ มีแค่4 turn นะครับ การโจมตีของตะขาบก็คือ3ตัวแถวหน้านะ เดี๋ยวเขามีท่าไม่ตายแล้ว เดี๋ยวดูท่าไม่ตาย ถ้าเป็นแถวหน้าก็โอเคนะ ผมจะได้จัดง่ายๆ แต่ถ้าโดนทุกตัวผมว่ายาก เพราะว่าตัวข้างหลังผมว่ามันอ่อน หน้ากากหวานอย่างเงี้ยน่าจะโดนทีเดียวตาย แต่คือมันเป็น damage เดี่ยวไง มันก็ต้องเอามาอยู่แล้วตีบอสอะมันขาดไม่ได้นะครับนะ ใครที่อัพหน้ากากหวานไว้เยอะๆก็โชคดีไป อีบีบแม่งทั้งตัวเลย แทงท็อปครับกลางโล่เราจะได้ถึกๆนะ ตะขาบไถนั่นไงหน้ากากหวายกูไปแล้ว <laughs> รวดเร็วจริงๆไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก ชงเชงชงเชง โอ้มันตีแรงเกินไปว่ะผมสู้ไม่ไหวว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยผมสู้ได้อยู่แล้วแหละ4 turn นะ สรุปสู้ไม่ไหว ตายหมดแล้วไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ ถ้ามีซอมบี้แมนนี้ผมว่าได้ยาวๆ อันนี้เห็นไหมเราเพอเรา skip ปุ๊บเราก็จะมาที2ใช่ไหมครับนะ คือมันน่าจะตีได้3ทีแล้วเมื่อกี้ผมอ่านนะ3ที โอเคเดี๋ยวมาจัดทีม2กันครับ อัพไว้เยอะๆนะสำหรับเซิร์ฟไทยอ่ะเพราะว่ามันยังไม่มาตอนนี้คุณก็อัพตัวไว้เยอะๆเลย ยังไงก็ได้ใช้นะครับทุกตัวนะ ไม่มีตัวไหนไม่ได้ใช้อันนี้ผมจัดทีมแบบนี้แล้วกันเอาคอจีนัสดีกว่า กาโร่ไว้อีกทีหนึ่งนะเพราะมันมี3ทีผมใช้คอขั้น2มันจะได้ลูกไฟเยอะๆนะครับ เปิด auto ไปเลยแล้วกัน ตีไม่เข้านะ ไม่ตายเว้ยได้อยู่ แต่เหมือนตะขาบอาวุโสเขาจะแบบ มี buff แล้วนะตอนนี้ตาแรกเขาไม่มี buff นะเหมือนเขาจะเก่งขึ้นทุกตานะครับนะ อ๋อเปลี่ยนทำไม่ตายด้วยเจริญกูตายทั้งทีม <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยโดนกัด เห่าด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลอกคาบ <laughs> เฮ้ยแม่งลอกคาบว่ะ อันนี้ก็ของที่เราได้นะครับนะเฮ้ยแม่งโคตรเท่อะเฮ้ยสนุกสนุก อ๋อไม่ใช่ผมตีได้3ครั้งแต่ถ้าเรามีตัวเยอะๆเรายืนได้ยาว อ๋อ เห็นไหมผมอยู่อันดับ C นะครับนะผมเป็นลูกกระจอกครับสายฟรีก็อย่างเงี้ยแหละกากนะ อ๋อก็คือถ้าใครโหดๆก็ตีได้ยาวๆเลยนะครับถ้ามีตัวเยอะๆเข้าใจแล้วแต่คือมันจะเก่งขึ้นทุกตาไงเมื่อกี้ก็คือยิ่งโหดขึ้นแล้วก็ลอกคราบก็ยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาจัดทีมใหม่แล้วกันให้มันเผื่อจะยืนได้นานขึ้นนะ เป็นทีมนี้แล้วกันจะได้เน้น damage ด้วยนะครับนะ หวังว่าจะรอดแหละนะ คือมันต้องยืนให้ครบ4 turn ไหมผมเข้าใจแล้วยืนครบ4 turn ปุ๊บมันจะเห่าเรา1ที แล้วมันจะดันเรากลับตัวที่เราเหลือรอดอะเราก็จะมาใช้สู้ตาต่อไปได้ นี่ก็คือ ซอมบี้แมนเป็นที่ไปนะครับจักรพรรดิเด็กไม่รอดแน่นอนนะสู้ไม่ไหว อันนี้เขาก็จะ reset นะครับเป็นร่างแรกใหม่ก็คือจะกากเหมือนเดิมตอนเนี้ย แต่ถ้าเรายืนครบ4ตามันก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้น ทีม2ปุ๊บ รอบ2อ่ะเรายืนครบอีก4ตามันก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งลอกคราบแบบเมื่อกี้นะ ผมเข้าใจแล้วก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เรายืนครบ4 turn นะครับ อันนี้ก็ยังกากอยู่นะกลับมากากใหม่นะ แล้วมันจะ reset คือเราจะตีได้3รอบนะแล้วก็นับ damage อ๋อ ผมก็ต้องปั้นตัวเยอะๆนะครับนะแนะนำให้ทุกคนปั้นตัวเยอะๆ จะได้เอามาใช้ตี นี่ขวนแม่งเลย น่าจะแจกไซตามะนะทีหนึ่งน่าจะจบเกมแล้ว <laughs> เจอไซตามะหมัดเดียวจอด โอเคกูไม่เหลือตัวแล้วครับ damage ผมก็ไปรอลุ้นตะขาบรุ่นน้องอย่างเดียวนะกับตะขาบรุ่นพี่นะครับว่าผมจะตีได้เท่าไหร่ ตะขาบอาวุโสผมไม่รอดนะ มากสุดก็2 turn แต่คือ2 turn แบบ หลอมๆอะไม่เหลือตัวแล้วอะ damage นี่คือไม่ได้แล้วอะ นี่ตานี้ผมไม่น่ารอดว่ะ ตาที่แล้วผมใช้กาโร่มันคงจะรอดอยู่อะ อันนี้มันข่วนทีตายไม่รอดนะ นี่เสียดายครับผมแพ้นะ อันนี้เขาก็เห่าเห็นไหมถ้าเราเหลือตัวเราก็จะมาสู้ต่อได้อันนี้เราไม่เหลือแล้วก็นับคะแนนนะ แล้วก็มีรางวัล damage เดี๋ยวเราตีอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ถือว่าวันนี้เราลองดูเฉยๆนะครับ ไม่ซีเรียสนะผมอะ ไป ผมเอากาโร่มาแทนวัคซีนแล้วกันเพราะว่า เพื่ออย่างน้อยเรายืนได้2รอบ เรายืนไปถึงรอบ2อะมันก็จะได้ damage ที่ดีขึ้น มันจะได้นับคะแนนดีหน่อย ได้รางวัลดีหน่อย งั้นผมยืนได้รอบเดียวไม่ไหวนะรางวัลกากมาก มาแล้วตะขาบอาวุโส เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมานะว่า ตะขาบอาวุโสอะนอกจากไซตามะมีใครสู้ได้อีกฆ่าเลยนะไม่ใช่ทำให้หนีไปเหมือนบลาสนะ แบบฆ่าให้ตายเลย ผมว่าทัตสึมากิ สู้ได้ ฆ่าให้ตายเลย แต่ตัวอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะ ประกายแสงก็ไม่น่าไหวจักรพรรดิเด็กก็ ไม่น่าไหวนะ ต่อยรัวๆครับ tank top ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับนะกลางโล่อย่างน้อยเราก็จะได้ยืนนานขึ้นนิดหน่อยอ่ะก็ยังดีอ่ะ คูโรบิคาริอย่างเงี้ยอาชูล่า ซิลเวอร์แฟง น่าจะดีหมดนะกระบองเหล็กเงี้ยสู้ได้ ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่อนิเมะนะ หมายถึงเนี่ยจัดทีมในเนี้ยผมว่าน่าจะเอามายืนได้อยู่อะ ยืนหลายๆ turn หน่อยอะ แต่ก็อยู่ที่การอัพตัวครับถ้าอัพโหดเติมเยอะๆอัพโหดๆหน่อยก็สู้ได้นะนี่เขาจะเห่าเราเห็นไหมแล้วเราก็เขาจะหนีแล้วเราก็จะไปทีม2ครับนี่ รอบ2เราก็จัดทีมใหม่ ข้างนี้ tank top ผมเลือดเยอะว่ะผมเอา tank top ไว้ข้างหลังนะมันจะได้กางโล่แล้วเผื่อจะได้ยืนครบอีก turn หนึ่งเป็น3 turn แล้วกัน ตัวผมมันอ่อนดอยว่ะถ้ามีซอมบี้แมนน่าจะได้นานหน่อย เดือนหน้าซอมบี้แมนมาครับของผมนะเซิร์ฟจีนผมก็จะต้องจัดซอมบี้แมนหน่อยแล้วแหละ โกเคสึน่าจะเอามารีวิวอย่างเดียวนะครับนะน่าจะต้องข้ามไปแล้วก็ไปรอมาทีหลังเพราะว่าโกเคสึเนี่ยเขาเป็นชะตาเกโลกิโลนะที่ผมต้องการเหมือนกัน อาจจะเป็นรอตัววนมาอีกทีแล้วกัน โอเคครับไม่เหลือแล้วนะตอนนี้ก็ล้มละลายเรียบร้อย <laughs> ถ้าเอาจีนัสยืนข้างหลังผมว่าโอเคว่ะ เพราะว่ามันจะตายช้ากว่าแล้วลูกน้องมันจะไปอยู่ข้างหลังมันอาจจะยืนได้ครบ4 turn นะอ๋อแต่มันก็จับหน้าทุ่มอยู่ดีมันก็ตายอยู่ดี เอ้ยเราคาบโชว์กูอีกนะ เห็นไหมครับถ้าเรายืนครบ4 turn เนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะเราก็สู้ไม่ไหวแล้วแหละ โอเคผมตีได้แค่นี้นะ ยังอยู่ C เหมือนเดิมครับเป็นลูกกระจอกนะผมเป็นสายลูกกระจอกนะครับนะ เดี๋ยวไว้รอผมอัพทีมให้มันดีกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว มาตีกันศุกร์หน้าว่าเราจะแบบพัฒนาขึ้นหรือเปล่าเล่นรับรางวัลก่อนครับ อันนี้รางวัลตีครบ3ทีโอเค เอ้าตีได้6ที9ทีเลยวะ อันนี้รางวัล damage ครับเฮ้ยของดีนะ ได้อัพดาวด้วยอะ เฮ้ยได้ อุปกรณ์ทองด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งฟาร์มอุปกรณ์ทองใหม่นะผมว่านะ โอเคเลยอะสนุกสนุก อัพแบบนี้ดีค่อยดีหน่อย ใช้ได้นะครับมีอะไรทำขึ้นมาอีกนะ นี่ก็ที่แลกของครับเป็นพวก คัมภีร์อัพตัว เป็นเงินเป็นอัพดาวม่วง แล้วก็ชุด อันนี้น่าจะเป็นที่ฟาร์มอุปกรณ์สีทองใหม่ คือถ้าใครตี damage เยอะๆเนี่ย ได้อุปกรณ์ทองหลายชิ้นเลยนะ นี่ก็ดับอ๋อผมอยู่ที่38ครับตอนนี้ยังไม่มีคนตีมันยังเช้าอยู่ เย็นๆนี้น่าจะตกไปที่ 30,000 หลอกๆน่าจะ200อะไรประมาณนี้นะ เหมือนมันจะตีได้อีกว่ะเดี๋ยวผมต้องดักรอแล้ว นี่เห็นไหมมีตะขาบรุ่นน้องครับตะขาบรุ่นพี่แล้วก็ตะขาบอาวุโสอันนี้วันศุกร์ จันทร์ พุธ แล้วก็ศุกร์นี่ เรามาวันโชคร้ายนะอัปเดตวันโชคร้ายพอดีนะครับตะขาบรุ่นน้องผมว่าผมน่าจะตีได้เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาตีใหม่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาตีอะไรก็รอลุ้นกันไปนะครับบ๊ายบาย